มาจัดไปมั้ง
ลีลากระโมได้ผมนะ มึงยิงได้มึง
ยิงหาลูก
ไอ้แนทไอ้นัดจัดมึงได้เพียว
ยิงหาลูกอ่ะ
ต่อไปเลยต่อ เอา เนี่ยเลย
เก่งขึ้นเลยครับขึ้นมา20 นาทีครับบ้านบัวจะได้บุกกันครับจากซ้ายไปขวา ในชุดเสื้อสีส้ม
มันใส่มันเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นนักเตียน ติดแชมป์
สิให้สัญญาณลูกครับส่งสักดิ์เขียว
ได้เด็ด
อันขาดเราเนาะ
ไม่ผ่านติดนัทวุฒิ วิษณุพรคืนไป
รอบแรกมันยังเด็ดเซ่อยู่ขนาดนั้น
ตอนแรกไว้ไปปั้นดาวแล้วต้องอยู่ไม่ได้เกิดหรอกวะ
ได้จุดแกนตอดมันขึ้นเหนือหูเองนะ
ปั้นดาวไม่ได้แชมป์หรอกวะ
เอ๊ะเตะปันดาวว่าไทยวิดีโออยู่นี่
ผมไปทุกทีมผมอ่ะ ผมอยู่ทุกทีมนะผมละ
ยาวไปถึงวิษณุพรครับ
ตั้ม
มือติดเจ้าหน่ะไม่ยังกินกันหนอ
โอ้แขวประโยชน์นี้กินแกสปอนเซอร์มืดเลย
สาวประตูของแจนไส้กรอกครับ
ผม
สุริยา วางไปครับ ไปทศพล บน คืนไป สามตัวครับธวัชชัย สมศักดิ์คืนไปนิติวางให้ธีรพงศ์ ถึงบอลธวัชตัดได้ครับ
เตะเลย สังเตงเลย
สกัดบอลออกข้างครับพานุพงศ์
ยิงก่อนได้เปรียบเลย
เฝ้ายิงเฝ้ายิง
ในทุ่มครับ กระทาวุฒิ
นี่อยากเจ้าของตัวอย่างให้เบิ้งเรามาขึ้น
ให้ทรงศักดิ์โอ้ทรงศักดิ์ติดลูกนี้กรธวัฒน์ ยังทันครับยังได้อยู่กรธวัฒน์
เรียบร้อยเอ้ย ไม่เห็นอะไรสักมันเดีย
กดช็อตให้อะไรนี่ช็อตมาเว้ย
เปิดยาวครับ
เอาเลย
โอ้
ว่าแล้วต้องเจอลูกที่ประหลาดประหลาดนะ
โอ้บอกสมบูบังให้มันสิหรอก
ไม่
สมบูบังให้มันเนาะ
โอ้แมนยูเนาะน้ำก้อนตลอดเนาะ
ไม่มีชาตินี้ชาติไหน
ตรงนี้ลังสรรค์ ยิงไกลเหมือนกันครับ
ไอ้สักไอ้สักเอาดีไอ้สัก
นิติ ให้กับ กระทาวุฒิ
เอาลูกแรกก็ต้องนับกันนะต่อสองลูกคือเก่าเอา
ไม่ผ่าน ผู้เล่นหมายเลข3ครับพานุพงศ์ ผู้เล่นกลุ่มของบ้านบัว
ทำเงี้ยเราเสียเตะ ทำเงี้ยเราเสียเตะยิงลูกเตะ
คทาวุฒิให้วิษณุพร วิษณุพร
เอา
โอ้ลงบานโอ้บักตา
ทศพลตัดบอลได้
ลงบังหือว่าลงบังหือ
ไปที่ทศพล
ลงจ้าหมด
ทศพลลูกนี้โอ้ยิง ข้ามคานไปไกลครับ
อย่าลืมนะทางนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาทุกตัวนะเสียขาวน่ะคึกไม่หยุดนั่นน่ะ
แล้วมันคือเขาดูเถอะ
ไม่เบิดเมื่อ
สมศักดิ์สมศักดิ์ ธีรพงศ์ ธีรพงศ์ยิงครับตรงนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตู
เดี๋ยว
พานุพงศ์สกัดออกข้างครับ
บอมดิบอมดิ
เดี๋ยวนะมัน แตกกันแตนเถอะ ขี่แตกกันนี่แหละแตน
เดี๋ยวดูครับผู้รักษาของประตูของแตนไส้กรอก สุริยะสอนเส
แฟนไม่ได้เฮเนาะบัดนี้ ท่านบางเนี่ยย่างออกมาจะเป็น
คทาวุฒิยิงแฉลบโอ้ยสมศักดิ์ ยิงบล็อก
ไม่บ่ย่านเนาะ
ยังอยู่
เอาสู้
ไม่ผ่าน สมศักดิ์สมศักดิ์ให้ธีรพงศ์ธีรพงศ์ให้สมศักดิ์ สมศักดิ์ยิงครับลูกนี้ ไม่ตรงกรอบ
มันอยู่ทีมเดียวกันบ่เข้าขาจังไหนมันเล่นร้อยเอ็ดน้ำกันมันบ่เข้าขากันแต่ให้มันแต่อยู่คนละทีมซั่นวะ แต่ก็มันอยู่น้ำกันเนาะ
แต่การร้องเลย
เรื่องคือบางแหน่กับเอเตรียมไม่เนาะ
สายบุกไป ติดที่ ถึงไปคทาวุฒิ สมศักดิ์
บางนั่น
ตัดบอลได้ครับทศพล จะให้ณัฐวุฒิ บอล ปีนเข้าไปผู้สาวตัวออกมาที่คทาวุฒิ
เป็นนั่งเสียงผมสำรอง
วิษณุพร
ตั้งตัวก็เล่น
วิษณุพรทุ่มวัฒวัฒน์
มันขับลุยไหลกันเลย
วัฒวัฒน์ให้ไม่ดีครับ สกัดเทียวพานุพงศ์ออกข้างครับมันบัวในทุ่ม สมศักดิ์
เอา
วัฒวัฒน์ สมศักดิ์ ทศพลตัดบอลได้
โมเล่น
นิติ นิติไม่ผ่าน ทศพล ทศพลยิงครับ ผู้รักษาประตู คทาวุฒิ
เนี่ยเขียวเฮ้ยเขียวขยับแล้วนะ
ใส่เพียว
ธีรพงศ์ ธีรพงศ์ยิงครับ
ยังเดียวยังเดียว
อย่าหลุดอย่าหลุด
ง่ายโก
บอลไปแล้วครับ
เฮ้ยไปแบกโกใหญ่ด้วย
แผนที่บางแหน่สร้างไปสู่ลบออกจากสมองก่อนสู่ค่อยที่เล่นได้ ลบแผนบางแหน่ออกก่อน
ธีรพงศ์ ทรงศักดิ์
เอ้ยมึงเที่ยว
ไม่ผ่าน อภิสิทธิ์ รักษาประตู ให้มาที่นิตินิติไปคทาวุฒิ
น้อยมันถึงไหน
คทาวุฒิ
เพียวเล่นมันริมเส้นเพียว
ถึงมาที่นิติ
ขยับไปเกมขยับเลย
ทรงศักดิ์ ทรงศักดิ์คทาวุฒินิติ คทาวุฒิ
เกมเกม
คทาวุฒิ ทรงศักดิ์
มาออกมาคน
คทาวุฒิ กับตัวยิงครับลูกนี้
ไม่เอาไกลๆดูมึงคุยนะมึงนั่งดู
ไม่เข้า
มึงนั่งเบิ่งเก็บออกนี่มึง
สาวตัว
จ้าจะมาบังผมอย่างเหรอ
วางไกล ไอ้ทศพลครับจับบอลไม่ดี
อัดไว้เราไปลงเฟซบุ๊กแล้วเรา
บัวได้ดูกระทาวุฒิการเนื้อทองไอ้วิษณุพันธ์ วิษณุพันธ์ ลูกนี้ปาครับ ปีคิกของบ้านบัวเอฟซี
หมู บอกบักตั้งมันจะฟืนไหลมันเคาะเอา
ผู้ตัดสินบอก รอสัญญาณครับ กำแพง สองคน ทรงศักดิ์ ทรงศักดิ์ลูกนี้กัดครับผู้รักษาประตูแม่ สุดยอดครับ โอ้
ฮีโร่ไว้แหละมึงน่ะมึงยิงเขาเมื่อกี้น่ะ
ธีรพงศ์
ที่ประตูน่ะอีเลยล่ะ เราทันโว้ยล่ะ
เหนียวมั้ง
โอ้ลูกนี้
จองไปจองไปจองไป
ชัด ผ่านการออกไปครับโอ้ ลูกนี้ฉลับครับเป็นลูกเตะมุม
โบ้ผมกระตุ้นเจ้าของเลยโบ้
โอ้
จ้าจานใจมันเตะน้ำเดือ อันนั้นน่ะใช่ไหมอะ
ฮะ
จานใจ
เดี๋ยวเบิ้งเอาไป
เอาไปแล้วเราว่าไปอยู่เด้อ
ตั้ง ฝั่งครับ
ได้ยืนกับซุ้มกับ
ฝั่งหน้านี้ครับ
อาใช่ไหม
ยืนหนา
ทักทาวุฒิ
ฮะ เป็นหน้าเจ้ะ ได้อยู่กับซุ้มมันเรียนเคยเรียนกันอยู่เนาะเพิ่นเคยเรียนกันอยู่
คาทาวุฒิยังไม่ผ่านณลง
จ้าจังไรวะ
บอลครับ
เจมไปยืนหน้าประตูดูเจม เจม เจมหน้าประตูนะเจม
คทาวุฒิ
เกมมาเข้ามา
ติดหน้าลงอีกครั้ง
ยืนเจมยืนบังหน้าประตูนะตั้ง
มาเข้าดอก มีคนบังประตูคนเนาะ
ยืนอยู่ก สองเลยยืนอยู่หน้าประตูนะตัวนึงนะ
คทาวุฒิเตะมุมอีกครั้ง
เออ
ยิง ลูกนี้ติดที่ธีรพงศ์ออก
มึงใหญ่เฉาสองก็ไปยืนแทนด้วย
สาวประตูจะได้เล่นครับ สุริยาสวนศรี
บอลโอ้
ดูเลยครับแม่ คนส่งบอล ถ้ามีบอลอยู่ในสนามไม่ต้องส่งเข้ามานะครับ ดูก่อนไม่เป็นไรครับ
โม
แก้ไขได้
นั่นละ
ธีรพงศ์ ธีรพงศ์
เล่นแรกไปเล่น
ทรงศักดิ์ทรงศักดิ์
แรกไปเล่นเล่นแรกไป
วิษณุพันธ์
ตั้ง ฝืนได้ตั้งไหม
ติดทศพลทศพล
ตั้งมาไป
โอ้เพื่อออกหลังครับลูกนี้เป็นเตะมุมของ
อยู่ ปืนแหละ
บ้านบัวเอฟซี สกอร์ตอนนี้1-0ครับ โอ้ยทรงศักดิ์
ยังเชื่อมต่อไว้ไฟยัง
เข้าชาร์จครับ โดนข้ามคันบอลมันสูงไปนิดนึง ผู้รักษาประตู
ปล่อยลงมาจอลงมาอยู่กลางเฮียตั้งจอลงมา
สุริยา ฝั่งไกลครับ โอ้ ยิงครับไม่ผ่านผู้รักษา เกือบพลาดครับบ้านบัว
ไอเดียวอ่ะ
ออกมาคาถาวุฒิ
เพียวฝากกับเพียวนะฝากกับเพียวก่อนนั่นน่ะ
คาถาวุฒิ
นั่นละ
ให้กวนทวัฒน์
ฝากสักมาเกม
กวนทวัฒน์ไม่ผ่านพานุพงศ์พานุพงศ์ให้ นัทวัฒน์ โอ้ลูกนี้บอลมาเห็นบอลครับ
ไม่
โอ้หนึ่งแล้วครับตีวันนี้ครับขอบคุณครับ รอกันครับรอสัญญาณก่อนแหมผู้ตัดสินยังไม่ออกจากสนามครับ
เบนเครื่องออกมาหน่อยเบน จะขอไปหาเขาได้เบน
สุดเลยดักสุดเลยกับประตูเลย
จอกลงมากลางกันตั้ง
ดีสักขึ้นไปทศพลหนึ่งต่อแหม ลงเติมไม่ทันครับบอลออกครับมันไว้ขึ้นสมศักดิ์ วิศนุพันธ์ สมศักดิ์
เออ
สมศักดิ์ยิงแน่
ใกล้ๆกว่านี้หน่อยสัก
ออกไปนิดเดียวครับ บุรุษสาวตัว ออกมาอนุพงศ์
เดินเอาคู่นี่เดินเอาคู่ดิ
อดิศักดิ์ อดิศักดิ์ยิงไกล
นั่นบอกจะไปเขาเขาเตะตุ้มเตะตุ้มขึ้นมาขึ้นมา บอกคอดอก
สาวตัวออกมา
เนี่ยบักโบนี่มักเสียลุงสิแหละลงดงเนี่ยบักโบ
ให้กับคทาวุฒิคทาวุฒิมาที่นิติ
โอ้ยเพียวมา ว่าเบ้นอ่ะเบ้นได้ว่ะเพียว
นิติ ธีระพงศ์ธีระพงศ์วางข้ามไป
นั่นละ
คทาวุฒิ คทาวุฒิ
อย่าฝืนตั้งให้
วิษณุพงศ์
แบงใส่
ใส่เดียว
ธีระพงศ์ยิงไม่ผ่านอดิศักดิ์ สมศักดิ์ให้วิษณุพันธ์
อะไรเดี๋ยว
ธีระพงศ์ยิงซ้ำแม่
เอาแม่งไปนั่นละ
มีจังหวะสองครั้งติดครับสำหรับธีระพงศ์
จอกลงมาจอกมาจอกมา
เชื่อมต่อไวไฟเจ้าเจ้า
เกมจอกลงมาได้เกม จอกไป
ใส่ยาสูบอ่ะ สูบเลย
ส่งไกลมา
วางอยู่โต๊ะน่ะ
ขึ้นเอา
วางอยู่โต๊ะก็มี
งานละ
ธีระพงศ์ทรงศักดิ์
แยกไปเกมแยกไป
ทรงศักดิ์ยิงไม่ตรงกรอบครับ
คอก็ซักข้อไปเลยใกล้ๆก็ซัก
วางครับเข้าไปแล้วครับผู้รักษาประตู เปลี่ยนตัวครับแต้มใส่กรอบ ตะลงออกมา หมายเลข 5เป็นธีรพงศ์ ลูกนี้ถึงผู้รักษาประตู
อย่าให้มาโบ้อย่างนี้นะ
ที่ทรงศักดิ์ ทรงศักดิ์ข้ามไป
ให้มาเกมนะโบ้
คทาวุฒิ
เกมเพื่อนเกม
คืนมาที่ธีรพงศ์
สงสักได้สักหลังเขาแล้ว
ทรงศักดิ์
เกมมันเอา
ทรงศักดิ์
โอ้ยเอ้ยไหนอะ
คทาวุฒิลูกนี้แม่ งานเท้ารอเลยครับ
ยังไงนะ
ไม่โดน ธีรพงษ์ไม่ผ่านติดอาวุธ
ไอ้เบี้ย หลังเขานะหลังเขานะ
ทรงศักดิ์
ตั้งอย่าฝืนไต่ตั้ง
ทศพล
ถึงเกมตามถึงไอ้หลังไปไอ้หลังไป
วันธวัฒน์
ไปเลยไปเลย
ให้กับคทาวุฒิขึ้นมาที่ธีรพงษ์
แป้งหลังเขาแป้งหลังเขา
ทรงศักดิ์
โอ้
ผู้รักษาประตูยังได้
ยิงโอ้ไม่ยิงอีกแล้ว
วิษณุพันธ์
เอาไปไหนวะ
โอ้บอล
ไอ้ เนี่ย
หลังครับแต่เป็นผู้รักษาประตูได้เล่นครับวางลงมาให้ณัฐวงศ์
มาเกมไหนไป
พลิกไปได้ครับณัฐวุฒิ
ให้มาหมู ให้มาหมูหลังเขาพี่หลัง
บ่เป็นไปได้
ทรงศักดิ์
เขา
วิษณุพันธ์ให้ทรงศักดิ์ โอ้ยธีรพงษ์นี่ ติดบล็อกครับเป็นเตะมุมครับลูกนี้ ธีรพงษ์ให้กับวิษณุพันธ์ยิง
ไปตั้ง เสียก่อนว่าโอ้
โอ้บอลมัน
ไปเร็ว
ไม่โค้งครับไม่ติดไซด์
น้ำ กินก่อนเกมกินน้ำเร็ว
แต่ณัฐวัฒน์ลงออกมา
เอาน้ำให้มัน
เป็นคุณากร
กินน้ำกันเร็ว
ลงไป
ไปดูแล
ให้วิษณุพันธ์ ไม่ได้ทรงศักดิ์ไม่ผ่าน
นั่ง
สกัดออกไปครับรังสรรค์หมายเลข14ของแตนไส้กรอก
เกมมีจังหวะ
สกอร์ก็1-0 ครับแตนไส้กรอกนำอยู่
กระชากใส่เลยเกมมีจังหวะ
วิษณุพร เสียหลักครับ
โอ้ยผมอยู่บ้านเนี่ยผมเบิ่งนัดชิงอยู่
เป็นไซลูกกว้าง
อย่านะมาตรงอ่ะ
เอาเลยบ้านเราคุยนะ
ไม่กว้างครับลูกนี้
ตั้งมันเล่นหลายโอ้ไม่
เบิ่งนัดชิง อยู่ครับ
ส่งมาให้
บอกครับไม่ได้เข้าไปครับ อยู่นี่นะครับกันเนี่ย
คุณครับ วิษณุพันธ์
โอ้มีตัวเติมเลยวะ
ยิงต่อครับ ลูกนี้
เอาอีกแล้วนะ
ผู้รักษาประตูแม่ เคยทำได้มาแล้วครับ2 ประตูแล้วผู้รักษาประตูนี่ นัดที่เจอกับดาวเทคนิคคอมก็ทำได้มาครับ ข้ามมาที่ธีรพงษ์ดีหาแม่ ธีรพงษ์ทรงศักดิ์ให้ธีรพงษ์เติมไม่ทันอดิศักดิ์ ทำชิงณัฐวุฒิอดิศักดิ์
น้อยบ่ย่านเด้
ติดทรงศักดิ์ คุณากรตัดได้ติดณัฐวุฒิ โอ้อดิศักดิ์ตรงนี้ โอ้มาด้านหลังครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผู้ตัดสินเป่าเรียบร้อยแล้วครับผู้ตัดสินให้ครับ ฟรีคิกนอกกรอบครับลูกนี้แดนไส้กรอกผู้ตัดสินบอกรอสัญญาณ
แบงมึงตัวแรงแบงนั่นละนั่นละ เติมเข้ามาอีก
ณัฐวุฒิยิงติดบล็อกครับติดกำแพงพานุพงศ์
เติมแล้วแบงเติมแล้ว
วิษณุพงศ์ ลูกนี้ แสนวิทย์ครับ
ให้ดิสโบเพียวนะให้เลยดิ มาละขวาขาเข้าไปลากเข้าไปดิลากเข้าไปอีกลากเข้าไปอีก
คทาวุฒิทรงศักดิ์ ทรงศักดิ์ขึ้น ธีรพงศ์ทรงศักดิ์ โอ้โหตรงไม่ทันครับอดิศักดิ์
โบ ให้ออกมาโบไป
รักษาประตู
พาขึ้นมาพาขึ้นมาแฟนพาขึ้นมา ให้อ่ะ
ธีรพงศ์
ให้เราขยับเท้าขยับเอาบอล
นิติ
ขยับเอาบอลดิขยับดิขยับดิ
ธีรพงศ์
ไอ้เขาได้ให้ได้ไง
ทรงศักดิ์
นั่นน่ะเร็วเลย
โอ้จาบังเบิดเหรอ
โอ้บอลลงไปดีครับทำออก ถูกเดียวให้นัทวุฒิทวุฒิตวัดให้ทศพล ไม่ผ่านนิตินิติตัดบอลได้
ให้มาให้มาโมให้มาเคลื่อนเติมไปดิเคลื่อนไปดิเคลื่อนไป
เติมเนี่ยเติมเนี่ยแบงไป ยิง
คุณากร
ยิง
ขับเลย
โอ้ยล้มตัวยิงไม่ทันครับวิษณุพร
ยามันซ่า
บอมยิงลงเบ้น
อาบันบัว
ยิงแหงอยู่ว่ะ
ซ่า
เบ้นอ่ะบอมยิงเลยเบ้นอ่ะ
เปิดเติมขึ้นมาครับ
โอ้เดี๋ยวมันอีกหน่อยว่ะไม่ไรวะเห็นอยู่กับอีกหน่อยประตู
มันบ่ปล่อยตกเลยเนาะจีเดินปล่อยตกโบเสียลงสิ่ง
โบมึงยี่ปล่อยบอลตกให้ยังโบออกมาดิ
ห่างมาเลยเบ้นเบ้นออกมาเลยเบ้น
แฟดออกมาแฟดออกมาแฟดออกมาเคลื่อนเชื่อมกลางกันนะ
คทาวุฒิวางยาว ลูกนี้เป็น แฮนด์บอลครับ
เขียนบอกแฟดเนี่ย แฟดเคลื่อนหาตำแหน่งเจ้าของแฟด
สงศักดิ์จะได้เปิดฟรีคิกครับลูกนี้
เคลื่อนหาตำแหน่งเจ้าของให้ยุ่มอง
สงศักดิ์วางให้ผ่านทศพลให้กับนัก
เดียว
ลูกนี้บอลออกหลังครับผู้รักษาประตูจะได้เล่น
เอิ้นเอาบอลเลยแฟดขันว่างเอิ้นเอาบอลเลยไม่ต้องไปย่านกล้าเล่นเลย
สงศักดิ์
เอิ้นเอาแฟนเอิ้นเอา ยกมือยกไม้เลยดิ
คทาวุฒิ
ให้มาเบนเบนให้เขียวอ่ะ เล่นไร
ยังอยู่ที่ทศพล โอ้ทรงศักดิ์จับบอลได้
แฟนถอยมา
ยังอยู่ครับเป็นลูกทุ่มของบ้านบัว
แฟดเคลื่อน
ธีรพงศ์ให้
น่ะแฟดเลยกล้าเล่นแฟดกล้าเล่นเลย
เลยกันเลย
คุณากร ทศพล
นั่นละกล้าเล่นไอ้เยเลยให้เพียวไปให้เพียวนั่นละไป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 
คุณากรให้กับธีรพงศ์ ติดบล็อก รังสรรค์ครับบล็อกทันครับลูกนี้ ทรงศักดิ์ ยิง
เฮ้ย
ลูกนี้ผู้สาวจับได้ครับ
มาจนได้มาจนได้
แต่ไม่พ้นเข้าหัวของวิษณุพรอภิวงศ์
บอกแล้วอย่าแย่ลังแตน
โอ
แตนเริ่ม้จะออกลายแล้ว
เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆที่น่ะ
โต้กลับเร็วเปิดบอลเร็วกันทั้งคู่ครับคู่นี้
ตั้ม
ตั้งไว้
ตั้ม
ลูกนี้ยิงโอ้ ผู้รักษาประตูของบ้านบัวนี่ดูแล้วไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับ
คือเปลี่ยนมันไว้แล้ว มันเล่นได้ไหมโอเป็นพุ่นดิ
เอาน้ำมาน้ำไหมขอเดินเนี่ย
สมศักดิ์
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นั่งมา
ถูกไหมครับกนกบุญ
โมไงโมไงไง
คาวุธออกมา
เป็นไงเออ
ให้กับธีรพงศ์
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนหนีไกลเคลื่อนเล่นเคลื่อนเนี่ย
ทางเลยเบนเบนทางไปเบนเบนไปเบน
ธีรพงศ์วางยาว
แฟดมุมเสาแรกแฟด
สมศักดิ์
เสาแรกแฟด
กนกบุญ
สวยเป็นไป
แฟดยัง
ธีรพงศ์
เลย คน โอ้ยซาแล้ว
โอ้ ลูกนี้
หายเลยลงมาแท็กติก
ฟาครับ
แฟด แฟด
เดี๋ยวยิงเลยเดี๋ยว
จะฟ้าแล่นเข้าไปนั้นเคลียร์ดึงเขาออกมา
เร็วเลย
ฟรีคิกของบ้านบัว
ข้างนอกเคลียร์
แม่งมึงไฟมันเป็นสีเขียวนะ
ผู้ตัดสินบอก
ไฟเขียวเลย
รอสัญญาณครับ
อ้าวอย่าสว่างอีต้นหรอกมะ
ระวังน้ำเพียว
กำแพง
โอ้ยเดี๋ยวแล้วไม่ฟังฝึกเลย
ระวังเนี่ย
คงกูบังลูกฉบลูก
เช็ดสักทีเดียว
โอ้ย
ลูกนี้ออกครับบ้านบัวได้ทุ่ม ทรงศักดิ์
โมโมโมไทยอ่ะพ่อโมกว้าง
ให้นิติ สมศักดิ์ข้ามไปที่กนกบุญ คุณากร ธีรพงศ์
เยี่ยม ที่เลยสัก
ทรงศักดิ์
ไปเลยพี่
โอ้
โอ
ต่อ้เลยมากักเลย
ลูกนี้ไม่ตรงประตูครับแม่ วิษณุพรอภิวงศ์รอครับลูกนี้
หลังเข้าหลังเข้า
หลังเข้าสักหลังเข้า
สมศักดิ์ เปลี่ยนเข้าไปใหม่ครับเฉลิมรัตน์
ไปหลังไปตั้งอย่าฝืนตั้งอย่าฝืน
ไปเลย
วิษณุพร ไม่ผ่านเฉลิมรัตน์เฉลิมรัตน์ให้
โมไงโมไทยไปโมไทยไป
ไม่ผ่าน นิติของบ้านบัว
หลายๆทางก็ได้หลายๆทางหลายๆทางนี่นะ
ออก ให้ธีรวงศ์ ส่งมาหมดเวลาการแข่งขันครับแม่สู้กันได้สนุกครับเป็นเกมเร็วทั้งคู่
แล้ว เลยยกไปตั้งกันเลย
หยุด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 ตัวไหนนัดนัด นัด นัด หยุดตัวไหน หยุดแล้วกันสิบกัน
ต้องขอขอบคุณครับผู้ตัดสิน
เอาสัก